ประธานคนนี้ไม่เท่าไหร่ และเทพราชไอ้หลานชายคนโตน่ะ
ฮ่า
มันเหมือนใครที่ไหนหรอฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
หากเขารู้ความจริงขึ้นมา เราทำยังไงอ่ะฮะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
มาแล้วครับเจ้าสีเผือก
เรื่องนี้รู้กันแค่เราเรา
กับเทพฤทธิ์
บุญเจ้าบุญบุญเจ้าบุญบุญเจ้าบุญเจ้าบุญเจ้าบุญ บุญเจ้าบุญบุญเจ้าบุญบุญเจ้าบุญเจ้าบุญเจ้าบุญ
โอ้โห
เอ้ย โอ้มึง มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ย นี่กูมาแต่งงาน
ทำไมอ่ะ
มึงแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
เอ้าอันนี้ชุดพระราชทานหม่อมฉัน
ชุดพระราชทาน
ใช่
กูนึกว่าจะมาตั้งศาลพระภูมิ ขาวมาหมดเลยโหนี่จะบวชด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็พระองค์ท่านจะแต่งงาน
เฮ้ย เป็นไงวะไอเทพประธานตายไหม
มีคนมาช่วยไว้
ใครวะ
ไอ้เต๋า
เฮ้ย กูหมายถึงในเรื่องลิเก
ไม่รู้ไม่ได้ทันถามชื่อมัน
ไม่ได้การแล้วถ้ามันไม่ตายเนี่ยเดือดร้อนแน่ถ้าอย่างนั้นต้องรีบแต่งรีบกลับ
เอาไง รีบแต่งรีบกลับเข้าไปเลย
ไปเข้าไปเลยเออไป
นะศิวิกา
เพคะ
เธอต้องช่วยพี่แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนนะ
อุ้ย
ถวายบังคมด้วยพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดว่า
ทำตัวปกติสิ
อ้าว
พระองค์เทพประธานมาถึง
เทพประธาน
เทพประธาน
อ้าว
เทพประธานมาแล้ว
ครับ
โอ้ฉันนึกว่ามาผิดเวทีพี่จอยไม่ทองคำนี่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะมาร้องเพลงประกอบพิธีด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จอยไม่ต้องคำ
ไม่ใช่เหรอ
เทพประธานครับ
อันนี้ องค์เทพประธาน
เหรอ
เอ๊ะแล้วเอาแก้มพางแป้งมาด้วยนะ
เอาแต่งนะจะมาแต่งงานไงครับ
อ๋อ
เอาแต่งงานเหรอ
เขาเรียกว่ากระแจะจัน
เหรอ
ครับผม
มาทางนี้
และไหนไหนเจ้าสาวจะบอกนะชุดส้มนะเจ้าสาว
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันน่ะฉันเป็นพระมารดา
และนี่ค่ะ
อ้าวพระเจ้าป้า
พระเจ้าป้า
ใช่พระเจ้าป้าไง
ถ้าอย่างนั้นรีบไปตามเจ้าสาวมาผมรีบแต่ง
ไม่เจ้าสาว อ่ะเออเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไอ้หนูลูก
ตอนนี้เจ้าสาวกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ลูกใจใจเย็นๆนะลูกนะ
ถามสักนิดหนึ่งเทพประธาน
ครับผม
ไอ้หลานและเทพราชได้มาด้วยเหรอลูกฮะ
ครับ ป่วยมาไม่ได้
ป่วย
เสด็จพี่ป่วย
แย่
สวอปขึ้นสองขีดเลยไม่ให้มาให้อยู่เมือง
โอ้โห
ใช่
ดีแล้วนะอาจะได้สบายใจ
ครับแล้วแล้วอาสวอปขึ้นไหมครับ
อ่า
ฮะขึ้นลูก
ขึ้นไหมครับ
ฮะ เออ
ขึ้นสองขีดเหรอ
ขึ้นขึ้นเลยลูก
อะไรขึ้นพระเจ้าอาพูดให้ดี
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง
อ๋อ
อ่าเลย
เดี๋ยวบรรยายภาพด้วย
น่าจะเป็นงั้นนะ
เดี๋ยวบรรยายภาพด้วย
รีบแต่งผมรีบกลับนะ
ฮะ
มีธุระด่วน
มีธุระด่วนจะไปไหนกันลูก
อ้าว
มาไปไหนที่ว่าขานการแผ่นดินเยอะ
ฮะ โอ้ยเบาๆบ้างเถอะลูกนะทุกวันนี้เรี่ยวแรงจะไม่มีขับรถขับลาอยู่แล้ว
เขาส่ง เขาส่งงานบ้านงานเบืองบ่อยไงใช่
เหรอ เอาอย่างนี้เดี๋ยวรอเจ้าสาวแป๊บหนึ่งเจ้าสาวแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่
อ๋อ
เจ้า
ไอ้
ได้
สาวมา
เอออยู่
วิกาไปดู
แล้วไปตาม
ไหนแล้ว
สิ
เจ้าสาวมาก่อนเลย
แม่นางสนม
ครับ
เจ้าสาวเสร็จหรือยังลูก
อืม
ครับ
อืมถ่ายแล้ว
อยากเห็นหน้าเจ้าสาวจังเลยว่าสวยไหม
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ้าสาวนี่ต้องแต่งตัวให้สวยที่สุด
น้องเอ็ดมานี่เลย
ใจเย็นๆนะลูกนะ
นี่แต่งปุ๊บกลับปั๊บเลยนะ
มาแล้วเพคะ
กับปั๊บ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วงว่าคือเอาจัดแค่แบบเป็นพิธี
นี่
เป็นยังไงบ้าง
พอ
ต้นแน่ใจนะ
เสร็จแล้วเพคะองค์หญิง เสร็จแล้วเหรอ เพคะ นั้นรีบไปตามมาเลย อะไรเพคะ
อยากเห็นหน้าเจ้าสาวจะจะขาดแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
แต่สวยติดพระเจ้าป้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
อะไรเพคะองค์หญิง
โอ้ขวัญชนกมาแล้ว
เป็นไงแต่งองค์ทรงเครื่อง
เนี่ยเทพทาน ขวัญชนกมาแล้วลูก
นี่เจ้าสาวหรือนกหงส์หยกเนี่ย
โอ้โห นี่เจ้าสาวเหรอ
เจ้าสาวมาแล้วลูก
โอ้โห
ถวายโคมไหมคะ เออ
ปลายใหญ่แล้ว
นี่แต่งแล้วไหมคะ
โห
นี่นี่แต่งหน้าแล้วเหรอลูก
ไอ้
สวยดีลูกสวย
โอ้โห
นี่แยกไม่ออกแล้วเนี่ยไฝกับไวเลสเนี่ยไม่รู้อะไรใหญ่กว่ากัน
เออ
โอ้สวยอยู่ไม่เป็นไร
ยิ้มลูกยิ้ม
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตรีบแต่งรีบกลับเลยนะ
รีบแต่งรีบกลับเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
มโหรีบอกมโหรีตีเลย
รอ
ขอเดชะทรงได้โปรด
ยิ้มเลย
รอเรื่องปลายยาวสักนิดหนึ่งได้ไหมลูก
พระเจ้าค่ะ
ไม่
บัดเดี๋ยวนี้ราชบุตรเทพราชมาถึงหน้าเมืองแล้ว
อ้าวเทพราชมาไงพระองค์ท่าน
เทพราชมาเทพราช
แต่บอกไม่สบายไงลูก
ไม่รู้
ตายแล้ว
เอา
ตัวใครตัวมัน
ชีวิตเหรอ
เออ
ทำยังไงให้เทพราชมา
อะไรกันสิ
เอาไงวะน่ะ
ทำไงวะเนี่ย
เฮ้ยมาจริงด้วย
มาแล้วครับ
มาก็ไม่บอกเออถ่ายลูก
เฮ้ย นี่ใคร ใครปะเนี่ย
บอกคนไม่ต้องจุดประทัดแล้วหนูหูพ่อ
มาถึงที่นี่แล้ว ถึงว่าสิเดินมาหมาเห่าให้เกลียวเลย
อยากกลับบ้าน
หมอนทองลูกพ่อ อย่าเพิ่งกลับอย่าอย่างอแง เดี๋ยวซื้อของเล่นให้ รอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพ่อมา
กลัว
กลัวอะไร
กลัวคน
คนเนี่ยต้องกลัวเจ้ามากกว่ารอพ่อตรงนี้ขืนเดินเข้าไปกับพ่อเนี่ยเขาแตกตื่นกันแน่ อย่าไปมองมันลูก เดี๋ยวหน้าสวยๆของเราเนี่ย เดี๋ยวมันกลัวอย่าไปมองมันเดี๋ยวมันหนีอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวพ่อมา
กูเกลียดปิ่นกุมารจังเลย
ประดับธงปลิวสวัย ดูสวยสดงดงามแผ่นดินโลกไม่ใสเขามีงานอะไรกัน ชุดแดงนี่ใครเนี่ย ถ้าเป็นใคร
จำจำอาไม่ได้แล้วลูก
ชื่ออะไร
อาไงลูก
อะไร
อา
อะไรอะไร
อาอาเด็กไงอาเด็ก
อะไรเด็กอะไรเด็กอะไร
เด็กกระดอนลูก
เฮ้ยเด็กอะไร
เดชอุดมลูก
ไอเด็กกระดอน ถ้าเมาได้พูดผิดเลยนะเนี่ย อ๋อพระเจ้าอา
อาอาเอง
หลานขออภัยไม่ได้มาเสียนานจำไม่ได้
โอ้ใจหายใจความหมด
ลูกใคร
เออ
ชื่ออะไร
ฟิวเราแล้วเออจำจำ
ชื่ออะไร อะไร
ป้าป้าไงป้า
ป้าใครล่ะใคร
ชื่อชื่อ
ชื่ออะไร
สีไง
สีอะไร
สีธัญญา
สีอะไร
สี คะเนี่ย
สีอะไรกันแน่
สีวิกา สีวิกาใจเย็นนะลูกวางมีดวางไม้นะลูกนะ
หลานขอโทษหลานเป็นคนแบบนี้
โอ้ดุเหลือเกิน
อ๋อ
เออ
มาแล้วเนี่ย
หลานขออภัยด้วย ที่มาไม่มีใบบอกเดี๋ยวรอสักครู่พระเจ้าค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ไปแล้วนะ
จริงๆไปไหนแล้ว
ไม่ต้องดึงเลย
ไปไหน
ผัวมาแล้วไม่เห็นไง
เฮ้ย ปกติไม่ค่อยอยู่เลย
อ่ะ โอ้โหเป็นไงขนเต็มหัวพุบพับพุบพับไปหมด ใครในเราอ่ะ
เออคือ
ฮะ หันหลังให้กันจะคุยรู้เรื่องหรือไง
จะหันหัน
เลยหันหน้ามาสิ
หันได้
เงยหน้าขึ้น อุ้ย โอ้โห สงสัยร้านน้ำเฮงจะไปไม่รอด เจ้าของร้านบ้าขนาดนี้แล้ว
น้องเนตรรับบอล
เออ ไหวของไปคะ
เป็นใครเราอ่ะชื่ออะไร
เออเป็นเจ้าสาวไง
ชื่ออะไรเล่า
ขวัญไงเล่าขวัญนกอ่ะ
ขวัญอะไร ขวัญนกอะไรนกอะไรนกอะไร
นกอ่ะ นกเขาจุก ขวัญจะนก
นกอะไรนะ
นกนกนกเขาจุกรู
ขวัญชนกคู่มั่นเทพประธานอย่างนั้นเหรอ
ใช่มั้งเนาะ
ใช่หรือเปล่า
เออใช่นิดนึงก็ได้ เออ
ใช่นิดนึงก็ได้
กลัว
ยังเห็นหน้าไม่ชัดเลย
คีบลูกหน่อยสิ
จะมาเป็นน้องสะใภ้ ขอดูหน้าชัดๆหน่อย
เออ
เงยหน้าขึ้น
เออถวายบังคมเพชรค่ะ
โอ้โห โอ้โหขนตาบนตาล่าง เรียกเป็นนางกวักเชียว
เออ
อะไร
ล่าเฝ้าส่วนแมนบ่
เฮ้ย คุณ
คุณคุณ
แม่นแล้วเฮ้ยโอ้ย
ละละเออ
เพื่อนเล่นเหรอฮะเพื่อนเล่นเหรอ
เออเออ
เราเทพประธานเราเทพราชทีเทพประธาน
อ๋อ สับสนเนาะ
เออไม่ได้เล่นนานลืม
เออ
เล่นกับเมียชอบเก่ง เล่นกับเมียเล่นผิดตลอดเก่ง
กุมารหุบปากไปเลย
ผมคุยกับลุงบอยครับพ่อ
เราเทพราชเป็นพี่เทพประธาน
พี่คะ
ไม่ใช่เราพ่อสวน
เออบอก
รอนี่ก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ทีละคน
จ้า จ้า
เล่นลิเกมา
ไอ้สองตัวเนี่ยวะ โอ้โหไปไงมา
โอ
กูนึกว่าจะมาตั้งศาล
ละนอ ดวงเดือน เอ่ ย พี่มาว่าวรักเจ้า
เฮ้ย ไม่ดังแต่แน่น ทำไม
มึงแน่ใจเหรอมึงเป่าเพลงเนี้ย
ฮะ เอาไปกินดิ พ่อเป็นคนบอกปีเหรอ วิชาเหรอใครหน้าที่ใครเขา
ปะ ไอ้ต้อมมันคุยกับเมีย
ก็ให้ต้อมมันไปเป่ารุ่น
มันทะเลาะกับเมียมันอยู่
ทะเลาะกับเมียอีกแล้วก็เมียเขามาด้วยเนี่ย
ใช่ ก็นั่นแหละก็เคลียร์กันอยู่น่ะ
ทะเลาะอีกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เลิกกัน
ไม่เลิกมึงจะไปแช่งเขาเลิกกันทำไมแล้วก็เขาก็คืนดี
ก็มันชอบทะเลาะแล้วก็เลิกพานเลิกนี่ไง
ทะเลาะกันทะเลาะเรื่องอะไรอะ
ฮะ
ทะเลาะเรื่องอะไร
มันจับได้ว่าเมียมีชู้
เฮ้ย
มีชู้กับใครวะ
ยามหน้าหมู่บ้าน
จริงอะ
ใช่
แล้วแล้วมึงรู้ได้ไงอะ
กูเป็นยามหน้าหมู่บ้านมัน
อะไรอะไรอะไรร้องเจ็บอะไรเจ็บอะไรเจ็บอะไร
โอ้แย่แล้ว
มึงใครเนี่ย
เห็นพ่อ
ฮะ
มึงใคร
กูใครเนี่ย
มึงชื่ออะไร
เออเทพ
เอาปีคือเข้าไป
เทพ
เทพอะไร
เออเทพไงเออเทพเออสอนเทพสอนทองมาขายยา
เทพอะไร เทพอะไร มามาเป็นยักษ์ด้วย มึงเทพอะไรเนี่ย
เทพมาเผือก
ไอ้เผือก แต่งตัว กูนึกว่าจะมามาตั้งศาล มาใคร
ฮะ
มึงมากับใคร
เฮ้ยอย่าบอก มาคนเดียวพูดไปเลย
มาไก่เคพิจิตร
ไอ้เคพิจิตร
ใช่
รูปร่างเป็นไงวะ
อย่าบอก อย่าบอกน้ำมากับหมอสุนินน่ะ โจโจ
เยอะ
อยู่ตรงไหนวะ
นู่นอยู่นู่น
มีดองนะคะ
อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวกูกลับมาเคลียร์ด้วยกุมาร พ่อไว้เดี๋ยวมันหนี
วันนี้ แกจำไว้นะ พ่อฉันฝากแกไว้กับฉัน คนอย่างมึง มึงไม่มีสิทธิ์พูด มึงต้องเคยคอกูรู้ไหม
เออ แต่แม่
เสียวปิ่นทิ่มตา
ตาย
ใครเนี่ย
เทพครับผม
เทพอะไร
เอาจำเทพไม่ได้เหรอ
เทพอะไร
มีเทพเดียวไงเทพ
เทพอะไร เทพอะไรเทพอะไร
พรเทพพรทวีครับ
ไอ้บาส
จ๋า
เนี่ยพลเทพพรทวีเหรอ
กุมารเหมือนพรเทพไหม
ไม่เหมือนฮะ
เหมือนใคร
เหมือนไตยน นี่ นี่ นี่
โอ้โห
นี่ นี่เป็นไงเจอลิเกรู้มากไอ้นาย
โอ้โหแม่งแม่งมัด
มัดยาวเลย
เทพอะไรกันแน่
เทพทาน
เทพประธาน
ครับ
มันรู้
แล้วจำพี่ไม่ได้หรือไง
จำได้เสมอ
นี่เทพประธานเหรอ
ครับ
เอาได้จะมาแต่งงานใช่ไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยวจัดให้ก่อนแต่งงานต้องโกนหนวดด้วยนะ
ครับ
หนวดเฟิร์มใช่นั้นเราอะ
ทำไมอ่ะโกนไม่ได้เดี๋ยวหน้ากูหวาน
เอาละ จะแต่งงานจัดงานก็ไม่บอกไม่กล่าวเรา จำเอาไว้นะ งานแต่งเทพประธานกับขวัญชนก เราต้องเป็นผู้จัด สำหรับวันนี้ ขอเลื่อนการแต่งงานไปก่อน
เอ้า
ไม่ต้องแต่งแล้ว
มีใครข้องใจหรือเปล่า
เรื่องการแต่งงาน
ใช่อีกเจ็ดวันจะกลับมาจัดให้ใหม่ ถ้าไม่มีข้อข้องใจ แยกย้ายเข้าพักกันได้ ไป
เป็นไงเนี่ยศรีวิกา
เสด็จ
แหมตัวดีนะ
อะไร
เจ้าคิดนะ
ฉันบอกแล้ว
มาทำอย่างนี้มาไงแม่เจ้าเห็นไหมฮะกระวานพ่อแม่เจ้าแม่เจ้าแม่
เฮ้ยหยุด อ้าว ไอ้หนู ไปมั่วอะไรกับนางกวักเขาน่ะ
นางกวักเราพ่อ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่กวักผัวเข้าบ้านบ้างล่ะ
ไอ้หนูมานี่ลูก
ชอบกวักออก อ่า อาตรวจโควิดยัง
ทำไมอ่ะ
อาสวอปไม่ไหวแล้วนะจมูกอะกลัวอาเจ็บ
อ้าวแล้วจะวออะไร
สวอปตูดแทนเธอ
มันสวอปไม่ได้
เดี๋ยวผมแย่ให้
มีไม้เหรอ
มี แต่คงสู้ของอาไม่ได้หรอก
มานี่
ไปไหนแล้ว
ลงมาข้างล่าง
ไอ้เทพราชแม่งโมโหเลยกู
โอ้ยโง่จริงๆโง่ จำไว้นะ
ไม่น่ามากับมึงเลยเจ้า
สั่งให้เข้าพักก็แยกย้ายกันไป อีกเจ็ดวันกลับมาจัดงานให้ อ้ายอีคนใดณที่นี้ ถ้าหายหน้าไปแล้วก็ เดี๋ยวมันกับเราเทพราช จะได้เห็นดีกัน
อะไรวะ
เพราะฉะนั้น ศรีวิกา ในเมื่อเรื่องนี้เธอเป็นคนต้นคิด
เออเดี๋ยว
เธอก็แก้ไขเองแล้วกัน
ลง
พี่ไม่ยุ่งด้วยแล้ว
ผมฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว
ไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรกันเนี่ยไม่ได้